สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
เกิดอะไรขึ้น แม่น้องเพลงโพสต์ปริศนาอีกครั้ง คนแห่ตีความพาดพิงลูกสาวหรือไม่ กำลังเป็นที่จับตามองในโลกโซเชียล เมื่อแม่น้องเพลง พิมลดา โพสต์ข้อความปริศนาอีกครั้ง โดยมีใจความว่า ยโสมีทาสกล่องข้าวน้อย บอทอง ได้ฆ่าแม่ย้อนกล่องข้าวมันน้อย พอกินแล้วสำนึกได้ ให้นำแม่ก็ถือว่าดีที่เรายังสำนึกได้ แม่รู้เล่าสู่คนฟัง ข้อความดังกล่าวสร้างกระแสถกเถียงสนั่นโซเชียล หลายคนโยงไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เคยมีประเด็นดราม่า ขณะที่บางแฟนคลับมองว่าอาจจะเป็นการเล่าเปรียบเปรยแบบนิทานสอนใจ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่า โพสต์นี้พาดพิงถึงลูกสาวหรือเปล่า
ไม่เพียงเท่านี้ยังมีอีกโพสต์ที่คุณแม่ได้โพสต์ไว้แบบนี้ คนเรานอมักเอาความดีใส่ตัว ความชั่วใส่คนอื่น แฮชแท็กถ้าตามันบอดก็อย่าใจบอดด้วย เรื่องนี้ฝั่งแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอาทิ แม่หมายถึงใครกันแน่ กล่องข้าวน้อยสื่อถึงลูกสาวหรือเปล่า หรือเป็นคำสอนธรรมดาแต่คนเอาไปโยงเอง ยายเพิ่งรู้ว่าอยู่ยโสทาสกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ อย่าดราม่ากันเด้อ สมัยนี้ไม่มีใครฆ่าใคร สนิมเกิดแต่เนื้อในตน กรรมใครกรรมมัน เรายังมีจิตสำนึกเนาะล่ะ บางคนบอสำนึก แต่ก็มีนิทานอีกเรื่องแม่ฆ่าลูกทางอ้อม เพียงเพราะไม่ได้ดังใจ และตรรกะที่ว่าแม่ถูกเสมอ แม่ต้องมาก่อน แม่บอยู่ม่อๆแม่แม่
เข้าใจความรู้สึกคุณแม่นะคะ ปล่อยผ่านเลยแม่ โลกนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ความผิดคนอื่นเท่าภูเขา ความผิดเราเท่าเส้นผม กอดนะคะ ปล่อยผ่านเลยกับแม่ สะสมความดีเยอะๆ คนไม่เห็นแต่ผีเห็น สิ่งที่มองไม่เห็นเขาก็เห็น หนูเชื่อในสิ่งนั้น วันนี้วันพระ ปล่อยผ่านเลยจ้า และเป็นกำลังใจให้คุณแม่สู้ๆนะคะ
แม้ว่ากระแสข่าวและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวน้องเพลงพิมพ์ลดาจะร้อนแรง และถูกจับตามองอย่างต่อเนื่อง แต่จนถึงขณะนี้น้องเพลงยังไม่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นใดๆอย่างเป็นทางการ เรื่องราวทั้งหมดถูกทิ้งให้เป็นแฟนและชาวเน็ตคาดเดากันเอง ท่ามกลางความนิ่งสงบเงียบ ที่ชวนให้เกิดคำถามมากมาย สิ่งเดียวที่แฟนๆได้เห็นจากเธอในช่วงนี้คือ อัปเดตชีวิตประจำวันผ่านแฟนเพจส่วนตัวกับครอบครัว ทั้งการโพสต์รูปภาพกิจวัตรประจำวัน การแชร์ความคิดเล็กๆน้อยๆ หรือข้อความสั้นๆที่ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ไม่มีการอ้างถึงดราม่าหรือกระแสข่าวร้อนใดๆทั้งสิ้น ผู้ติดตามหลายคนต่างแสดงความคิดเห็นว่า การอัปเดตเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของความพยายามรักษาความเป็นส่วนตัว หรือเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องดราม่า ขณะเดียวกันก็มีแฟนๆบางส่วนที่ยังคงหวังให้น้องเพลง ออกมาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังถูกจับตามอง สำหรับตอนนี้ทุกสายตาจึงยังจับจ้องไปที่แฟนเพจของน้องเพลงอย่างต่อเนื่องว่า เมื่อไหร่จะมีการออกมาพูดหรือชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งคงต้องติดตามกันต่อไปค่ะทุกคน